มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2567 กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 53 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินโครงการสนับสนุนพันธุ์ปลาเพื่อแจกจ่ายให้กับราษฎร 72 ล้านตัวเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยแจกจ่ายพันธุ์ปลาจำนวน 62,000 ตัวให้กับราษฎร เพื่อปล่อยลงในแหล่งน้ำสาธารณะสระน้ำราษฎร ตำบลปะอาว อุทุมพรพิสัย ตำบลหนองอึ่ง อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ ณ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 53 บ้านส้มป่อย ตำบลสำโรง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ